มีบาจอจากฟิลิปปินส์
The competitor are number 558 Sison Naomi Majori from the Philippines.
หมายเลข617 ปาริยาสนเสนจากประเทศไทย
มาเชียร์น้องปาริยาครับ ปาริยาระยะ 1,500 เมตร
Representing Thailand, Pariya Sonsem.
หมายเลข 628 เฟรตัสเดย์ฟาติมาอาราโฮแอนเจล่าจากติมอร์เลสเต
หญิงนะครับ ชิงชนะเลิศนักกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่สนามศุภชลาศัย
Number 628.
และเหวียนคันลินจากเวียดนาม
Number 648 from Vietnam, Nguyen Thanh Linh.
เชียร์เวียดนามครับ เวียดนามสวย
หมายเลข524รถแก้วอินทกุมารจากลาว
Number 524 Lotna.
ลาวสู้ๆ ปล่อยตัวไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูสาวๆวิ่งแข่งในระยะ 1,500 เมตร นำโดยสาวเวียดนามครับ โอ้โห ช่วงก้าวสวยงาม ที่หนึ่งที่สองเป็นเวียดนามครับ โอ้โห ปาริตาเราก็ยังอยู่หลังท้ายอยู่ครับ เวียดนามมาแพ็คคู่ครับ <laughs> ทิ้งห่างเลยครับ โอ้โหท่าวิ่งสวยงาม
และลำดับต่อไปนี้ค่ะจะเป็นการแข่งขันประเภทบา นะคะ นั่นก็คือเข้าจะถึงรอบชิงชนะเลิศค่ะ
มาดูเชียร์กลุ่มนี้ครับมีไทยด้วย
Women final.
ไทยลาวแล้วก็ฟิลิปปินส์ครับ
นักกีฬาที่เข้าแข่งขันหมายเลข 544 ติงควีนี่คุงนิจากมาเลเซีย
อันดับ1 อันดับ2น่าจะขาดลอยครับมาเชียร์
The competitor number 544, representing Malaysia, Ding Queenie Kung Ni.
ประเทศไหนจะเข้าที่3
หมายเลข 644 เลทิคัมโดจากเวียดนาม
Number 644, representing Vietnam, Lady Kam Dong.
หมายเลข 597 สุเบนรัตน์อินแสงจากประเทศไทย
Number 597, representing Thailand, Suparat Insaeng.
หมายเลข 537 MD ฮานิซามนูอาติกะซูริอะจากมาเลเซีย
รอบสุดท้ายแล้วครับ
Number 537, representing Malaysia, MD Animusamu Nu Atika Sofia.
หมายเลข 559 เดียนาตา ดาเนล่าจากฟิลิปปินส์
Number 559, representing Philippines,
เหรียญทองกับเหรียญเงินไม่น่าพลาดครับ เวียดนามโกยครับ
Donata Daniela.
และหมายเลข 605 ประภัสสรหล่ออินจากประเทศไทยค่ะ
เดี๋ยวมาลุ้นดูอันดับ3ครับนี่น้องปาริตาของเรา
Thailand.
ไทยแลนด์สู้สู้
ผู้ตัดสินอัมพรทิพย์วันเพ็ญ
Amporn
ได้ลุ้นครับ
Wanpen.
น้องลาวเราก็ได้ลุ้นครับ โอ้โหเวียดนามครับ มาแรงจริงๆ ครับ เข้าเส้นชัยเรียบร้อย